สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เรามาตัดกางเกงกระโปรงกันอีกนะคะ กางเกงกระโปรงตัวนี้มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ตามที่ผู้ชมขอมาค่ะ จะใช้ผ้าคอตตอนหน้ากว้าง 44 นิ้วจำนวน 2 เมตรครึ่งนะคะ จะตัดแยกผ้าออกมา 2 ชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นจะมีความกว้าง 44 นิ้ว และก็ความยาว 44 นิ้วค่ะ ซึ่งจะเป็นผ้าตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะใช้จำนวน 2 ชิ้นค่ะ วางหน้าผิดประกบกันนะคะ วางผ้าประกบกันเสร็จแล้วเราก็จะพับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะอย่างนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นผ้าเปิด 4 ชิ้นนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นสันทบค่ะ วัดจากมุมแหลมลงมา 17 นิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นขอบเอวและก็ขนาดของสะโพกค่ะ กางเกงเอวยางยืดนี้เราจะกำหนดสะโพกตรงขอบเอวนะคะ กางเกงตัวนี้ขอบเอวจะประมาณ 43 นิ้วค่ะ ก็เหมาะกับผู้ชมที่สะโพกไม่เกิน 43 นิ้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราสวมใส่เราจะดึงสะโพกของเราผ่านขอบเอวขึ้นไปค่ะ วาดมาร์กเป้ากันเลยค่ะ วัดความลึกลงมา 10 นิ้วนะคะ แล้วก็วัดความกว้างเข้าไป 3 นิ้วค่ะ ขีดเป็นมุมฉากแล้วก็วัดเป้าด้านหน้าด้านหลังเท่ากันเลยค่ะ ส่วนความยาวเราจะวัดลงมาได้ 26 นิ้วนะคะ เราก็จะวัด 26 นิ้วเท่าๆกันไปจนถึงริมผ้าฝั่งโน้นเลยค่ะ ทางฝั่งสันทบนี้ก็จะตัดแยกชิ้นออกเลยค่ะ ดึงชิ้นงานคู่ตรงกลางออกมานะคะ เราก็จะแยกขากางเกงของเราเป็นซ้ายเป็นขวาค่ะ กางเกงจะตัดเป้าหน้าเป้าหลังเท่ากันนะคะ ผู้ชมก็กำหนดเอานะคะว่าจะให้ชิ้นงานด้านไหนเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปโพ้งริมกันลุยค่ะ ทั้งตะเข็บข้างทั้งขาด้านในนะคะ โพ้งริมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือกระเป๋ากางเกงนะคะ กระเป๋ากางเกงนี้ก็สามารถตัดขนาดเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ กระเป๋านี้ป้าเจนตัดขนาดกว้าง 14 นิ้วยาว 10 นิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปเย็บตะเข็บข้างนะคะ แล้วก็จะติดกระเป๋าเจาะของเราด้านซ้ายด้านขวาค่ะ เราจะมาเย็บกระเป๋าข้างขวากันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเป้านะคะ ตรงนี้ก็ขอบด้านบนนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตะเข็บด้านข้างค่ะ ตะเข็บด้านข้างนี้จะเย็บห่างริมเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ หรือ1 เซนติเมตรกว่าๆค่ะ นี่ค่ะ ก็เย็บตะเข็บข้างไปก่อนเลยนะคะ ก่อนเย็บตะเข็บข้างก็จะโพ้งริมมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเย็บตะเข็บข้างค่ะ ส่วนนี้ก็คือกระเป๋านะคะ ป้าเจนจะขีดมาร์กกากบาทนี้ก็คือด้านผิดนะคะ เราจะเย็บกระเป๋าของเราทางด้านชิ้นด้านหน้าก่อนนะคะ วัดลงมา2 นิ้วแล้วก็ขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาปากกระเป๋าของเราวางทาบนะคะ ทาบริมด้านบนให้เสมอกัน แล้วทีนี้ก็จะมาขีดเส้นด้านล่างค่ะ ก็คือจะเป็นช่องกว้างเข้ากับปากกระเป๋านะคะ เย็บย้ำตะเข็บค่ะ ด้านบนนี้ก็จะเย็บย้ำมาถึงเส้นที่ขีดไว้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเริ่มจากเส้นที่ขีดไว้ย้ำลงไปด้านล่างค่ะ ต่อไปก็จะเลาะตรงนี้ออกนะคะ แต่ว่าเราจะสะกิดด้ายของเราตัดไว้นะคะ นี่ค่ะ สะกิดตัดไว้ก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องเลาะดึงออกนะคะ แค่สะกิดไว้ให้รู้ว่าจะเลาะนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เย็บกระเป๋าเสร็จแล้วเราจะมาเลาะเส้นนี้ออกค่ะ จะเย็บชิ้นหน้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางกระเป๋าของเราวางลักษณะอย่างนี้นะคะ กระเป๋านี้ก็จะวางหันด้านที่ผิดขึ้นนะคะ หรือหันด้านในขึ้นค่ะ ตะเข็บตรงนี้เราก็จะทำให้แบออกนะคะ นี่ค่ะ ตะเข็บจะแบออก แล้วก็จะเอากระเป๋าของเราตรงริมปากกระเป๋านี้มาวางทาบกันเลยค่ะ มาวางทาบกับตะเข็บข้างอย่างนี้นะคะ วางริมด้านบนให้เสมอกับเส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะเย็บให้ชิดเลยค่ะ เย็บให้ชิดตะเข็บข้างนะคะ เย็บลงไปถึงตรงเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ก็คือเท่ากับความยาวของปากกระเป๋าค่ะ กางกระเป๋าออกนะคะ แล้วก็พลิกมาทางฝั่งชิ้นด้านหน้าค่ะ เพื่อที่ว่าจะล้มตะเข็บกันปลิ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเราพลิกกระเป๋าเรามาตรงนี้ก็จะเย็บทับตรงตะเข็บที่แบไว้นี้ค่ะ ทีนี้เราจะเย็บทางด้านชิ้นหลังค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋านะคะ ก็จะพลิกกลับมาเลยค่ะ นี่ค่ะ มาหาชิ้นหลังนะคะ ก็คือตะเข็บที่เราอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ได้เย็บค่ะ ของชิ้นหลังค่ะ เราก็จะวางริมให้เสมอกัน ขอบให้เสมอริมให้เสมอนะคะ ค่ะวางให้เสมอกันนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับเพื่อที่จะมาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเย็บให้เส้นได้ชิดกับเส้นที่เราเย็บตะเข็บข้างไว้นะคะ ผู้ชมก็ดูตามมือไปนะคะ บางทีป้าเจนอธิบายก็เหมือนจะงงๆนะคะ ดูตามมือไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเย็บก้นกระเป๋าและก็ด้านบนกระเป๋านะคะ ตรงด้านบนนี้เราก็จะเย็บโค้งเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะตัดออกนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะนำไปโค้งริมกันลุ่ยทีหลังค่ะ เราจะพลิกกลับมานะคะ เพื่อที่ว่าจะเลาะตะเข็บเส้นด้ายที่เราสะกิดไว้แต่แรกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะดึงเส้นด้ายออกเลยค่ะ แล้วก็จะได้ช่องกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเส้นที่เราเย็บไว้กันปลิ้นนะคะ กระเป๋านี้ก็จะเป็นกระเป๋าข้างขวาค่ะ ต่อไปก็จะมาเย็บกระเป๋าข้างซ้ายกันเลยค่ะ กระเป๋าข้างซ้ายนี้จะหันกลับกันนะคะ ก็คือด้านขอบเอวนี้จะอยู่ทางฝั่งตัวของเรานะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋าก็จะหันไปอีกทางด้านหน้านะคะ เราก็จะวัดจากริมลงมา2นิ้วเท่ากันค่ะ จะแตกต่างกันนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายนี่จะกลับกันนะคะ ก็ดูตามเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะวัดลงมา2นิ้วขีดเส้นไว้ เราก็จะวัดเท่ากับความกว้างของปากกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะย้ำนะคะ เย็บย้ำแล้วก็จะสะกิดด้ายเหมือนเดิมค่ะ สะกิดด้ายไว้นะคะ ผู้ชมจะจำง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เย็บกระเป๋า เราจะเย็บทางด้านหน้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บชิ้นหน้าก่อนนะคะ เราก็จะวางปากกระเป๋าของเรากับตะเข็บข้างนะคะ ให้ตรงกับเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ต่อไปก็จะเย็บให้ชิดเส้นตะเข็บข้างค่ะ พลิกกระเป๋าเพื่อที่ว่าจะล้มตะเข็บนะคะ นี่ค่ะ พลิกกระเป๋ามาทางฝั่งชิ้นด้านหน้านะคะ ก็จะหันกลับเพื่อจะเย็บล้มตะเข็บนะคะ ต่อไปก็จะเย็บฝั่งด้านหลังค่ะ นี่ค่ะปากกระเป๋าอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้เย็บนะคะ ก็เอามาเย็บติดกับชิ้นด้านหลังค่ะ วางริมให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะพลิกเย็บทางฝั่งด้านที่เป็นเส้นของตะเข็บข้างค่ะ ก็คือจะเย็บให้ชิดเส้นตะเข็บข้างเช่นเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะเย็บปิดก้นกระเป๋าแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเย็บโค้งลงมาเพื่อความสวยงามค่ะ ตรงกระเป๋านี้เราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะนำไปโค้งริมกันลุยทีหลังนะคะ อันนี้ป้าเจนเย็บโค้งไม่เท่ากันหรอกนะคะ กระเป๋าด้านหน้าด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ พอมาตัดต่อถึงเห็นนะคะ ว่าเย็บโค้งบนไม่เท่ากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเลาะด้ายที่เราสกิดไว้นะคะ ด้ายที่เราเย็บตะเข็บข้างไว้ค่ะ ก็จะเลาะออกแล้วเราก็จะได้ช่องกระเป๋าของเราค่ะ กระเป๋านี้จะเป็นกระเป๋าฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ กระเป๋าซ้ายขวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะวางผ้าด้านถูกประกบกันค่ะ แล้วก็จะนำไปเย็บเป้าด้านหน้าด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เป้าหน้าเป้าหลังป้าเจนก็เย็บมาเรียบร้อยโค้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปเย็บตะเข็บขาด้านในนะคะ เราจะจับตรงเส้นกึ่งกลางเป้าทั้งหน้าทั้งหลังให้ตรงกันนะคะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดแล้วเราก็จะไล่ผ้าออกไปปลายขากางเกงค่ะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือชิ้นส่วนที่ตัดมาทำเป็นขอบเอวกางเกงนะคะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือยางยืดค่ะ ยางยืดนี้จะตัดความยาว 25 นิ้วนะคะ ส่วนขอบเอวนี้จะตัดความกว้าง 4 นิ้วค่ะ ความยาวของขอบเอวก็จะตัดยาวเผื่อไปก่อนนะคะ ก็คือจะตัดไป 44 นิ้วค่ะ เย็บตะเข็บขาด้านในกางเกงกว้างห่างริมเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ก็คือจะเย็บตะเข็บให้เท่าๆกันกับตะเข็บข้างค่ะ ต่อไปก็จะมาเย็บขอบเอวกางเกงค่ะ ขอบเอวที่ตัดมากว้าง 4 นิ้วนะคะ จะวางผ้าเย็บจากด้านหลังกางเกงไปนะคะ นี่ค่ะวางตรงกึ่งกลางเส้นเป้าด้านหลังเลยนะคะ ก็จะเย็บเว้นผ้าด้านหน้าไว้ประมาณ1เซนติเมตรค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บขอบเอวของเรามารอบชนกันนี้ก็จะต่อเป็นวงกลมนะคะ วางริมผ้าให้เสมอแล้วก็เย็บหางริมเข้าไป1เซนติเมตรค่ะ พอเราเย็บขอบเอวกางเกงมาชนกันเราก็จะต่อเป็นวงกลมนะคะ ค่ะพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะได้ขอบเอวของเราลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะพลิกขอบเอวของเราออกมาด้านนอกค่ะ เราก็จะพับทบปลายขอบเอวกางเกงประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็จะทบไปหาขอบเอวกางเกงที่เย็บไว้เส้นแรกค่ะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดไว้4มุมก่อนนะคะ ก็คือมุมตามตะเข็บข้างแล้วก็ตะเข็บเป้ากางเกงก่อนนะคะ พอเรากลัดเข็มหมุดได้4มุมแล้วเราค่อยมากลัดเข็มหมุดตรงกลางค่ะ ก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เราพับขอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปเย็บริมโดยรอบแล้วก็จะเว้นช่องไว้ใส่ยางยืดประมาณความยาว 2-3 นิ้วค่ะ ค่ะ ช่องที่เราเว้นไว้ใส่ยางยืดนะคะ เราก็จะสอดยางยืดของเราเข้าไปในช่องนี้เลยค่ะ พอเราสอดยางยืดมาชนกันแล้วเราก็จะต่อยางยืดเป็นวงกลมค่ะ ต่อยางยืดเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็จะเย็บปิดช่องที่เราเว้นไว้ใส่ยางยืดนะคะ เราจะดึงเฉลี่ยยางยืดให้เท่าๆกันนะคะ ก็คือดึง2มือสุดเลยนะคะ เฉลี่ยยางยืดให้เท่ากันค่ะ ดึงยางยืดของเราให้ตึงๆนะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังค่ะ แล้วก็เย็บทับยางยืดตรงกึ่งกลางไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บปลายขากางเกงกันเลยค่ะ แต่ว่าปลายขากางเกงนี้จะต้องนำไปโพ้งริมก่อนนะคะ โพ้งริมมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาพับทบประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ หรือ5มิลนะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ แต่ถ้าผู้ชมจะเลือกวิธีพับทบ2ทบเย็บโดยรอบก็ได้เช่นกันนะคะ ปลายขากางเกงก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กางเกงกระโปรงบานๆสวยๆมีกระเป๋าสองข้างค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ